ผมว่าถ้าเราพูดถึงปืนยาวระบบกึ่งอัตโนมัติเนี่ยนะครับปืนยาวขนาด .22 LR นะครับ Long Rifle เนี่ย เจ้าตลาดอย่างแท้ทรูเลยก็คือเจ้า Ruger 10/22 Ruger 10/22 เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามี บริษัทนะครับผู้ผลิตปืนอื่นๆเนี่ยเอาไปลอกเลียนระบบมากมายเลยนะครับ หรือว่ากระทั่งแม้มีสำนักแต่งเนี่ยนะครับเอาไปแต่งอย่างเช่นวอลคอเซนนะครับซึ่งเอาตัว Ruger 10/22 ไปแต่งนะครับมีชุดแต่งจนกระทั่งไปผลิตปืนเองเลยนะครับผม ถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการปืน.22 LR กึ่งอัตโนมัติที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับผมนะครับ แต่นั่นแหละครับ Ruger เนี่ยเราทราบดีว่า Ruger เป็นยักษ์ใหญ่นะครับในการผลิตปืนผมต้องเรียกว่า ถูกและดีนะครับแล้วก็ชอบแบบ มีเรื่องเซอร์ไพรส์คนนะครับออกปืนออกมานะครับที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ คุณภาพดีเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า Ruger ก็จะก้าวไปขั้นแล้วครับ กล่าวคือ Ruger ก็มี custom shop ของตัวเองนะครับอย่างเช่นเจ้า Ruger 10/22 Competition กระบอกนี้ที่ถืออยู่นะครับก็เป็นกระบอกซึ่ง Ruger เนี่ยมีสำนักแต่งในบริษัทตัวเองเลยนะครับแล้วก็แต่งปืนมานะครับแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยทำให้ปืนเจ้า 10/22 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ perfect มากสุดตัวหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับสำนัก แต่งของ Ruger นะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือก็ได้เอาปืนในตระกูลที่ตัวเองทำเนี่ย สัก 3-4 รุ่นมาเริ่มทำนะครับผม ถ้าเป็นแนวปืนสั้นก็จะมีเป็นปืนสั้นลูกโม่ GP 100นะครับผมซึ่งปกตินี้น่าจะเอามา ผมว่าน่าจะเอามาอัดกับอย่างเช่นสำนักแต่ง Performance Center ของ Smith & Wesson นะครับตัวนี้ก็เป็น GP 100 ที่แต่งโดย Custom Shop นะครับ แล้วก็ปืนถ้าเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติก็จะเป็นทรง 1911 นะครับก็ มีออกมานะครับอีกตัวนึงนะครับส่วนปืนยาวเนี่ยนะครับ นอกจากเจ้า Ruger 10/22 Competition ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังมี ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Ruger Precision Rifle นะครับ อันนั้นก็แต่งออกมาแต่ว่าจะเป็นกระสุนขนาดที่นิยมในอเมริกาปัจจุบันก็คือพวก 6.5 Creedmoor นะครับ6 Creedmoor 6 มิลลิเมตร Creedmoor นะครับที่แต่งมาสำหรับไว้แข่ง PRS โดยเฉพาะเลยนะครับก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งครับของ Ruger นะครับนอกจากจะทำเป็นผู้ผลิตปืนที่เราเรียกว่า ถูกและดีแล้วตอนนี้ก็มีสำนักแต่งเป็นของตัวเองแล้วครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกับ Ruger 10/22 ครับ แต่ว่าเป็น เวอร์ชั่น ใหม่ซึ่งเรารอคอยมานานพอสมควรครับผมครับ ตอนนี้เข้ามาเป็นตัวอย่าง ในไทยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Ruger 10/22 ที่ ออกมาจาก Ruger Custom Shop ครับผม มันจะมีรายละเอียด แตกต่างกัน กับ Ruger ตัว 10/22 รุ่นที่ผ่านๆมาอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันครับผมครับ ก็ จุดแรกที่เราเห็นอย่างชัดๆเลยก็คือ ตัวโครงปืนเนี่ยฮะ รุ่นเดิมจะเป็นแบบ เราสามารถถอดเปลี่ยนรางข้างบนได้ครับ แต่ตอนเนี้ย รุ่นเนี้ยมันจะหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ หล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันครับ แล้วก็ ทำ ตัวชิ้นงานขึ้นรูปแล้วก็เก็บงานอย่างประณีต กว่ารุ่นปกติทั่วๆไปค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็อีก จุดหนึ่งที่เห็นชัดๆหนึ่งก็คือ ตุ่มดึงลูกเลื่อนก็จะ ออกแบบเป็นแบบใหม่ก็คือทำให้เป็นตุ่มที่มัน จับถนัดตุ่มใหญ่จับถนัดนะครับ ขึ้นลำได้ง่ายครับแถมยัง การค้างลูกเลื่อนก็จะเป็นแบบเดิมก็คือต้องกดปุ่มข้างล่างก่อน แต่ว่าเวลาปลดลูกเลื่อน ทาง Ruger แก้ไขมาแล้วครับ ก็คือเราสามารถดึงถอยหลังแล้วก็ปล่อยให้ปิดได้เลยครับ ก็จุดนี้ก็เป็นจุดโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นจุดที่ นักยิงปืนเนี่ย มาแต่งกันเองหรือว่าซื้อตัว มาเปลี่ยนได้ครับ เพื่อให้มันปลดเร็วครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยก็คือ ใต้ท้องครับ ใต้ท้องปกติ Ruger 10/22 เนี่ย จะ ยึดด้วยน็อต ด้านหน้าแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ข้างหลังเนี่ยเกี่ยวไว้กับ โครงปืน ส่วนพันท้ายด้านหลังครับ ทีเนี้ย รุ่น ที่ออกมาจาก custom shop เพิ่ม ตัวท้ายมาอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือเป็นตัวเสริมขึ้นมาเพื่อที่ ตัวเสริมแล้วก็ยึดกับกระโหลกเพื่อที่จะ ยึดกับพันท้ายได้2จุดครับ ก็เวลาถอดนี่ก็ต้องถอดน็อต2จุดนี้ออก ถึงจะ แยกโครงปืนออกไปได้ครับ อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวรางของ Ruger กระบอกเนี่ย เป็นรางที่ ทำเป็นรางก้มมาแล้วครับ ก้มอยู่ 30 MOA ก็จะมี พิมพ์ไว้ที่ด้านบน นี่อีกจุดหนึ่งครับว่า 30 MOA เผื่อไว้ ยิงระยะไกลขึ้น ก็จะสามารถปรับชดเชยที่กล้องได้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นตัวปุ่มเปิดแม็กที่เป็น ปุ่มเปิดแม็กยาว กว่ารุ่นธรรมดาที่เป็นโดโดออกมาด้านหน้านี้ก็ทำให้เวลาเรายิงอ่ะเราใช้นิ้วชี้ ที่เหนี่ยวบริหารกลไก ปลดแม็กได้ง่ายขึ้นครับก็ทำให้ RUGER นี่ค่อนข้างครบเครื่องแล้วว่าขณะทำการยิงเราไม่ต้องปล่อยคอปืนเลยครับเรา ปลดห้ามไกได้ ปลดแม็กได้ครับลั่นไกได้ครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือ รองแก้ม ใส่ตัวรองแก้มเสริมมาเพื่อที่จะสามารถ ถ้าเราใช้กล้องที่หน้ากล้องใหญ่ ความสูงของ แหวนรัดกล้องมันต้องสูงตามขึ้นไปด้วย เราก็สามารถปรับ รองแก้มตามขึ้นไปได้ด้วยครับ ก็คือทีนี้เราก็จะไม่ต้องกลัวว่า ต้องหาแหวนรัดกล้องที่แบบเตี้ยแนบลำกล้องเลยเพื่อที่จะให้แนบหน้าได้พอดีเพราะว่าตัวนี้สามารถปรับได้ต่อให้กล้องหน้าใหญ่ขนาดไหนหรือขาสูงขนาดไหนเราก็ปรับรองแก้มตามได้ครับตัวพันท้ายเนี่ยเป็น ไม้ แต่ว่าทำเป็นสีมาครับผมทำสีมาแล้วก็มียางรองพันท้ายด้วยครับ ด้านหน้าก็จะมี หูกวินตุ่มหูกวิน2ตุ่มครับตัวลำกล้องเป็น Heavy Barrel นะครับก็ตามธรรมเนียมของ ปืนที่ตั้งใจออกแบบมาให้ยิงแบบแม่นๆก็จะทำเป็นลำกล้อง bull barrel ใหญ่ๆครับเซาะร่องเป็นกีบมะเฟืองแล้วก็ ตรงปลายก็จะมีคอมปลายเอาไว้ลดแก๊สที่จะตามท้ายกระสุนออกไปตัวนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับเป็นเกลียวมาตรฐาน เศษ1/2คูณ ทับ28ครับ ก็ เสร็จแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่สงสัยอยู่ครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเลยก็คือ ใต้โครงปืนด้านหน้าเนี่ย จะมีเป็นน็อตยึดเอาไว้ครับเป็นน็อตยึดเอาไว้เพื่อที่ เท่าที่ดูแล้วเอาไว้ประคอง ลำกล้องส่วนโคนให้มัน มั่นคงแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นครับผมครับ ครับนอกจาก ตัวปืน RUGER Competition Custom Shop ก็กระบอกนี้จะมี มาพร้อมกล่องพลาสติกขนาดพอดีกับตัวปืนเลยนะครับครับก็เป็นกล่องของ RUGER เองครับ ข้างในก็เรามาดูข้างในนิดนึงครับข้างในก็จะมี รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมี เหมือนปืน Ruger ทั่วๆไปก็คือ มีกุญแจ ล็อกไกนะครับผมครับ กุญแจล็อกไกแล้วก็ จะมีเป็นชุดคู่มือ standard ของ Ruger 10/22 ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือขอบคุณครับแล้วก็จะมี รายละเอียดต่างๆอย่าง อันนี้ก็จะมีรายละเอียดของ คือ Ruger เขาขายของเพิ่มครับก็เป็นของแต่งเพิ่มของ Ruger เองก็จะไม่ว่าจะเป็น magazine เป็นชุดโก่งไกอันนี้ก็คือเป็นสำหรับลูกค้าใน อเมริกาครับพวกนี้เขาก็จะสั่งซื้อมาเสริมได้ครับเป็นอุปกรณ์เสริมของ Ruger ไม่ใช่เฉพาะ 10/22 อย่างเดียวครับ ก็ เสร็จแล้ว นอกจากนี้ก็จะมี คู่มือพิเศษสำหรับ Ruger กระบอกเนี้ยครับ ก็มีคู่มือพิเศษก็คือเพราะว่าเนื่องด้วยมันจะมีความแตกต่างจากของเดิมนิดนึงเขาก็เลยต้องมีคู่มือชี้แจงแยกไปว่าชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มเติมเนี่ย มีอะไรที่เพิ่มเติมมามั่งอะไรที่จะต้องควรระมัดระวังครับเราก็ควรจะ เปิดดูศึกษาคู่มือนิดนึงครับ แล้วก็จะเป็นส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว ใส่ไว้ในรังเพลิงเพื่อที่ให้สังเกตว่าปืนไม่มีกระสุนค้างในรังเพลิงครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น ถุงแดงนี่ก็จะเป็น ใบรับรองเขาครับเป็นใบรับรอง แล้วก็จะมี ผ้าเช็ดปืน ครับดูแล้วตัวนี้จะเป็นผ้าแบบ ผ้าอมน้ำมันนิดๆครับก็เอาไว้เช็ดปืนทำความสะอาดแล้วก็รักษา ป้องกันการเกิดสนิมครับ มีเหรียญของ Ruger ครับ ครับเดี๋ยวนี้เหมือนเป็นธรรมเนียมว่าถ้าเป็นรุ่นพิเศษก็จะมี รายละเอียดต่างๆอีกนิดหน่อยครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้อีกแผ่นหนึ่งครับสติ๊กเกอร์ ว่าเป็น Ruger Custom Shop ครับสำหรับ ถุงสีแดงถุงใบนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราติดกล้องแล้วมาดู ว่าผลการยิงของ Ruger ตัวนี้เป็นไงบ้างครับแต่เท่าที่ ลองลั่นไกดูครับ ไกก็จะเป็นไกที่เขาปรับปรุงมาแล้ว ชั้นหนึ่งครับผมก็ถือว่า เบาพอสมควรแล้วครับผมครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลการยิงนิดหนึ่งครับ ครับ
คราวนี้มาดูกลุ่มครับก็
ครับ ของผม
เอา 10/22
ดู 10/22ของผมก่อนครับกลุ่มก็ยังถือว่า
ก่อน ครับ
ผมก็ยังถือว่ามันเป็นกลุ่มที่พอใช้ได้ซึ่งถ้าเราปรับ บางจุดให้มันเข้ากับตัวเราอ่ะคิดว่ามันน่าจะ บีบ กลุ่มให้เล็กลงได้เหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีนัดไหนถึงแบบกระโดดไปถึงขนาดแปลกใจมาก
ครับ ครับ
ฮะครับ
นี่มาดูก็
มาดูของพี่เต็ม
ครับก็10/22ก็คือกลุ่มก็ถือว่าโอเคอาจจะไม่ได้แบบกอดกันสนิทนะครับแต่ก็
แต่ก็เรียกว่าแน่นมากแล้วฮะแน่นมาก
แน่นแน่นพอสมควรผมมีข้อตินิดเดียววันนี้คือเอาขาทรายเนี่ยที่มันใช้เนี่ยมันเป็นของ Magpul ขาทราย Magpul จริงๆเนี่ยผมว่ามัน work คือมันเบามันให้ตัวดีแต่ข้อเสียของการมายิง
มันสูงไปนิดนึง
มันสูงไปนิดนึงเวลาตำแหน่งพลาดเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มนั้นนะอย่างว่า ยิงไม่ดีก็โทษอุปกรณ์ไม่ได้โทษ
ครับ สำหรับ Ruger 10/22เนี่ย ตัวเนี้ย ไกลจะค่อนข้างดีกว่าพวก ตัวมาตรฐานที่ น้ำหนักเยอะครับตัวนี้จะน้ำหนักไม่เยอะมากแล้วก็ค่อนข้าง smooth อยู่ครับทำให้การยิงเนี่ยยิงง่ายขึ้นครับ ก็ feeling การยิง อ่ะด้วยที่มันเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติอ่ะเราไม่ต้อง มาเงยหน้าหรือคอยบริหารกลไกมันก็จะทำให้เรายิงสะดวกขึ้นครับแล้วก็เวลาประทับหน้าแก้มมันก็จะ เข้าที่ อยู่ที่เดียวกันตลอดทุกครั้งครับก็จะทำให้ยิงง่ายอยู่ครับก็เป็นปืนที่ยิงง่ายยิงสนุกครับน่าสนใจมากครับ